เปิดเปิดไมค์ข้างบน ครับผมพร้อมไหมครับ ครับท่านช่วยพูดถึง โครงการที่จะมาจัดกิจกรรมในจังหวัดขอนแก่นให้เราได้รับทราบนิดนึงครับว่าเป็นโครงการอะไรครับ
ครับเป็นโครงการร้อยแก่นสารสิน Innovation and Industrial Fair สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมกันระหว่าง สี่ จังหวัดนะครับ ก็คือ กาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ด ขอนแก่น และมหาสารคามนะครับ ในการจัดงานนะครับ ซึ่งในตัวงานเนี่ยจะมี สี่ สี่สิ่งนะครับ ที่จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในงานนะครับ สิ่งแรกก็คือการจัดนิทรรศการนะครับ มีนิทรรศการเกี่ยวกับ การแปรรูปสินค้านะครับทางการเกษตรนะครับ สินค้าทางอาหารนะครับ นวัตกรรมทางด้านอุตสาหกรรมเกษตร และก็นวัตกรรม ทางด้านอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นการ ออกแสดงร้านค้านะครับ คือมีการจัดบูธนะครับทั้งหมด แปดสิบ บูธนะครับ จากภาคอุตสาหกรรมนะครับ จากผู้ประกอบการทั้ง สี่ จังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานนะครับ มีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีราคาประหยัดนะครับ อย่างที่สามนี่ก็คือ มีการเสวนานะครับ ถึงทิศทางนะครับ แนวโน้มทางด้านเศรษฐกิจนะครับ และอนาคตในการลงทุนนะครับ การตลาดนะครับของ อุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมนะครับ ใน สี่ จังหวัดนะครับ ซึ่งจะมี ทั้งผู้บรรยายนะครับ จากท่านทางสภาอุตสาหกรรมทั้ง สี่ จังหวัดนะครับ แล้วก็สภาหอการค้าทั้ง สี่ จังหวัดนะครับ แล้วก็ คณาจารย์นะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติต่างๆนะครับ มาร่วมร่วมร่วมให้ข้อคิดเห็นและร่วมบรรยายในอันนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายเองจะเป็นการจับคู่ธุรกิจนะครับ ท่านก็ จะเป็นการจับคู่ธุรกิจเพื่อสร้างโอกาสนะครับ ให้กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ ทั้ง สี่ จังหวัดเนี่ยสามารถที่จะพบปะนะครับ มีความสัมพันธ์กับ กับ ทาง ภาคส่วนธุรกิจอื่นนะครับ จากทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างยอดขายนะครับ การลงทุนและก็ขยายตลาดสู่ต่างประเทศเพิ่มขึ้นครับ
งานนี้จัดที่ไหนครับแล้วก็จัด วันที่เท่าไหร่ครับ
งานนี้จัดที่ศูนย์ประชุมนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนะครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ระหว่างเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ถึงเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ทุกวัน ทุกวันนะครับ แล้วก็พร้อมกับการจับคู่ธุรกิจเนี่ย หากท่านใดนะครับ ผู้ประกอบการท่านใดเนี่ยมีความสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมจับคู่ธุรกิจได้เลยนะครับ ตลอดทั้ง สาม วันนะครับ
เรียนถามทางสภา
ครับ
ครับทางสภาอุตสาหกรรมมหาสารคามนะครับครับ
ครับ
ได้มีส่วนร่วมในงานนี้ยังไงครับ
ก็คือก็คืออันนี้เป็นนิมิตหมายดีครับ เป็นครั้งแรกครับที่เกิดของที่เกิดจากความร่วมมือนะครับ ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ เกิดจากการผลักดันของอุตสาหกรรมสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดครับทั้งสี่จังหวัดครับ ทั้งร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับ อีกทั้งภาคเอกชนในนามของสภาอุตสาหกรรม ก็เป็นภาคเอกชนที่จะมาช่วยเสริมนะครับ เลือกเป็นผู้ประกอบการที่จะมาช่วยในการ ออกงานดังกล่าวนะครับนะครับโอเคก็ คิดว่าเบื้องต้นครับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดงานในลักษณะรวมกลุ่มจังหวัด แบบนี้เกิดขึ้นนะครับในสี่จังหวัด นะครับก็มีผู้ประกอบการในท้องถิ่นครับก็คือเราจะได้เห็นว่าในงานดังกล่าวเนี่ยจะมีผู้ประกอบการท้องถิ่นครับมาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพนะครับและก็ศักยภาพนะครับของผู้ประกอบการท้องถิ่นมี product ไหนบ้างที่ถูก เลือกเฟ้นมาแล้วเป็นที่เป็นที่ประจักษ์ครับว่าเพราะสินค้าดังกล่าวเนี่ยถูกเทียบพร้อมไปด้วยหนึ่งคือนวัตกรรมสองก็คือ ถึงพัฒนาศักยภาพการแปรรูปต่างๆนะครับรวมถึงรูปแบบที่ทางขอให้จากการพัฒนามาให้มาเกิดในเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นคือว่าสินค้าที่มาแสดงหลังจากมีนวัตกรรมแล้วเนี่ยสามารถขายได้ในเชิงพาณิชย์เป็นที่ประจักษ์อย่างแท้จริงนะครับหวังว่าผู้ที่มาเยี่ยมชมงานครับจะได้รับความเต็มอิ่มทั้งคือได้เห็นสินค้าในท้องถิ่นเราสองคือได้มีโอกาสที่ได้ค้นหานะครับซัพพลายถ้าเกิดเป็นผู้ผู้ประกอบการก็หาซัพพลายเออร์ที่จะเป็นคู่ค้ากันนะครับมีการ matching ธุรกิจนะครับ และกรอบที่สามก็คือความหมายมารับฟังการเสวนานะครับในการเสวนาครั้งนี้เนี่ยคือ ก็ในบริบทคือความหมายคือเราจะพูดเจาะลึกเน้นเน้นลงลึกลงไปในกรณีที่แนวทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมในจังหวัดร้อยแก่นสารสินทั้งสี่จังหวัดครับวิทยากรที่มาร่วมก็คือเป็นวิทยากรในท้องถิ่นก็คือมีผู้นำองค์กรภาคเอกชนนะครับทั้งภาคอุตสาหกรรมหอการค้ารวมถึงผู้ประสบผลสำเร็จหรือ คนที่ทำให้กับโปรเจกต์ที่มีผลนะครับข้างจังหวัดข้างเคียงของเราก็มาร่วมเป็นวิทยากรด้วยครับรวมถึง ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ยุทธพลทวชาลีนะครับก็คือก็จะเป็นผู้บริหารในเวียงจันทร์โลจิสติกส์ปาร์คครับหรือที่เราได้ยินกันคือคือท่าเรือบกนะครับที่ฝั่งเวียงจันทร์เขาจะมาได้เล่าให้ฟังถึงบริบทคือ การเชื่อมโยงระหว่างคือจากกรอบที่ในกลุ่มร้อยแก่นสารสินแล้วเนี่ย จะเชื่อมโยงไปประเทศใน ซี แอล บี เราทำไงได้บ้างนะครับก็ครั้งนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เราจะคุยกันเฉพาะในเฉพาะในกรอบของในสี่จังหวัดเรามีจังหวัดข้างเคียงครับรวมทั้งตัวเราเองเราก็ได้เชิญกงสุลนะครับที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นประกอบด้วยกงสุลจีนครับกงสุลเวียดนามกงสุลลาวครับรวมถึงทั้งเปรูด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็ก็จะมาร่วมในงานนี้เราครับก็คือคิดว่าเบื้องต้นนี้คือก็นับว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่จะให้ผู้ประกอบการท้องถิ่นครับได้ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายครับได้ขยายช่องทางในการแสดงสินค้าให้คนที่มาร่วมงานได้รู้จักและเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นว่าเรามีของดีอะไรในจังหวัดเราครับครับ
ได้ได้คาดคาดคาดหวังในเรื่องยอดเป้า ผู้ใช้เงินไหมครับ
คือที่ที่เราสนใจคือมีมีสองอย่างครับก็คือตอนแรกก็คือหนึ่งคือจำนวนผู้มาร่วมงานนะครับสาเหตุที่กลุ่มร้อยแก่นสารสินเลือกที่มาลงจังหวัดขอนแก่นนะครับเนื่องจากว่าแต่เดิมนี่คือสมัยเวลาเราจัดอีเวนต์อะไรก็คือได้รับผลตอบรับดีอยู่แล้วนะครับกอบกับครั้งนี้ครับคือ ในขณะเดียวกันที่วันในวันวันวันเวลาดังกล่าวที่เรามาจัดงานครับในสถานที่เดียวกันก็จะมีอีเวนต์อื่นๆเกิดอยู่สองอีเวนต์อยู่แล้วนะครับอีเวนต์ขนาดใหญ่สองอีเวนต์นะครับแต่ไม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 ่ขอไม่กล่าวถึงว่าเรียกว่าอีเวนต์อะไรแต่ว่าเราก็จะเป็นอีเวนต์ที่สามที่เปิดนะครับก็คือความหมายทั้งทั้งสามอีเวนต์ก็จะช่วยเสริมกันก็จะมีผู้มาเยี่ยมชมในงานก็ค่อนข้างคิดที่เราคาดหวังก็น่าจะอยู่ใน rate ปริมาณที่สูงครับอีกทั้งอีกส่วนหนึ่งคือบุคคลที่อยู่ภายในบริเวณก็คือนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คิดว่าก็คือก็จะมาร่วมรับชมรับฟังกับเรานะครับก็จะได้ impact จากตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วถ้า คือสิ่งที่เราคาดหวังที่สองก็คือความหมายคือเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาคือเอาคำที่ออกมานะครับเรามีความคาดหวังว่าถ้าเกิดในกรณีที่ว่ามีผู้มาเยี่ยมชมมาจะมาชมสินค้าเป็นที่ประจักษ์แล้วจะก่อให้เกิดการจับจับจ่ายใช้สอยซื้อขายครับทั้งในกรณีที่ว่าขายขายถึง end user หมายถึงว่าผู้มาเดินในงานเองและ อีกส่วนนึงคือจะขายให้กับ ผู้ค้าที่ไปเชิงใช้เชิงพาณิชย์นะครับก็คืออาจจะมี ซื้อซื้อไปเพื่อขายต่อมือที่สองมือที่สามหรือจะเพื่อการส่งออกก็จะเป็นผลยิ่งขึ้นนะครับเราคิดว่าเบื้องต้นประเมินว่าถ้าเกิดเรา ได้รับการตอบรับได้การที่ดีนะครับผลลัพธ์แล้วก็ยอดการจับจ่ายใช้สอยก็คือทางในขณะเดียวกันอีกทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับก็ได้ให้คำเสนอคำแนะนำมาครับก็คือเดี๋ยวจะให้สำนักงานสถิติของจังหวัดนะครับมาวัดผลนะครับมาเก็บข้อมูลทั้งจำนวนคนทั้ง Impact ทั้งในเชิงปริมาณเงินที่เข้ามาใช้และรวมถึงเชิงคุณภาพก็คือรูปแบบการจัดงานคุณภาพของ ผู้มาออกบูธดีขนาดไหนครับก็คิดว่าก็จะเป็นฐานข้อมูลที่จะนำไปใช้ต่อไปในการจัดงานในครั้งต่อไปครับ
โอเคครับ
สินค้าเด่นๆของงานมีครับ
คือ
ที่เด่น
สินค้าที่เนื่องจากว่าเป็นจากคำที่ว่าเบื้องต้นคือจากคำว่าร้อยแก่นสารสินแล้วนะครับมี Innovation and Industrial Fair นี่ความหมายเบื้องต้นสินค้าพื้นที่จะเอามาครับถ้าเป็นสินค้าสินค้าพื้นฐานก็ต้องมีนวัตกรรมต้องมีความแตกต่างครับต้องเป็นสินค้าที่ได้รับความสนใจและมีศักยภาพครับเราจะไม่ได้เอาสินค้าที่เป็นสินค้าที่ทั่วๆไปมามาออกบูธนะครับในขณะที่ทางภาครัฐเองครับจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาคือผู้ประกอบการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการมาออกบูธครับบูธขนาดสามคูณสองดังนั้นเสร็จโควต้าของแต่ละจังหวัดได้จังหวัดละยี่สิบบูธทั้งนั้นเสร็จแต่ละจังหวัดก็จะมีหน้าที่คือ คัดเฟ้นเลือกเฟ้นนะครับผู้ประกอบการที่มีศักยภาพเข้ามาเข้ามาออกร้านของเราครับปัจจุบันนี้คือ คือตอนนี้บูธคนที่ขอขอเข้ามาออกงานนี่มากกว่าบูธที่เรามีรองรับแล้วทีนี้ก็คือทางสำนักทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดมหาสารคามครับเดี๋ยวคงจะตั้งกรรมการในการคัดเลือกผู้ประกอบการที่จะเข้ามาออกบูธในนี้นะครับแล้วลองเป็นอย่างยิ่งสินค้าที่มาอยู่ในบูธหรือมาออกร้านคือต้องได้รับความสนใจและเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและน่าสนใจด้วยครับ
ครับมีตัวเลขคาดไว้ครับว่า มูลค่าคนมาซื้อประมาณเท่าไหร่ร้อยล้านสองร้อยล้านหรือ เท่าไหร่หรือกี่ล้าน
คือคือถ้าถ้าเกิดเรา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 
อืมประเมินเปินคร่าวๆก็ได้
เราเราเราพูดกันง่ายๆนะครับถ้าเกิดแปดสิบบูธถ้าเกิดเราดูตัวเลขนะครับจากการจัดอยู่สามวันนะครับถ้าเกิดแต่ละบูธที่ขายได้บูธละหมื่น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 อยู่สามวันนะครับประมาณนี้เอาคิดคิดว่าตัวเลขที่มันพอเป็นไปได้ก็คือเงินก็จะเกิดขึ้นอยู่ประมาณถ้าเกิดนั้นเสร็จก็จะขึ้นประมาณยี่สิบสี่ล้านเป็นขั้นต่ำในในขณะในงานนะครับแต่ว่าส่วนที่เกิด
อืม อืมครับ ครับ ครับครับ เจรจาธุรกิจ
ใช่ครับแต่เกิดมันการเกิดการแมทชิ่งแล้วการซื้อขายกันต่อเนื่องเดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลข้อมูลสถิติทีครับว่ามีการเจรจาต่อรองแล้วก็ซื้อในเชิงพาณิชย์กันมากขนาดไหนนะครับประมาณนี้ผมคิดว่าตัวเลขนี้แต่ว่าอย่างน้อยคือตัวเลขนี้เป็นตัวเลขในงานสามวันนี้เป็นตัวเลขสำหรับเริ่มต้นนะครับแต่ตัวเลขที่เป็นองค์ประกอบอย่างแท้จริงที่มันซ่อนอยู่ข้างในยังมีเยอะครับก็คือยอดที่มันซื้อขายกันจริงคือก็หมายคือจะมียอดอยู่ที่ถ้าเกิดเราเราเราคิดว่าวันละหมื่นก็คือบูธละสามหมื่นก็ยี่สิบสี่ล้านองค์ประกอบพาพยพของผู้ที่มาร่วมงานครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางการจับจ่ายใช้สอยการค้างค้างแรมการทานอาหารไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางสถิติเขาจะคำนวณ
ครับ โอเค ครับ ครับใช่
impact มาให้ดีแต่ว่า
ครับ
เราเห็นว่าเป็นตัวเลขตั้งต้นและตัวเลขที่มันเป็นไปได้ขั้นต่ำครับแต่คิดว่า
ครับ
คิดว่าในแต่ละบูธที่มาออกน่าจะสร้างมูลค่าได้มากกว่านี้นะครับคือ ก็คิดว่างานนี้น่าจะเป็นงานหนึ่งครับที่ภาครัฐลงทุนหรือและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเป็นมรรคเป็นผลนะครับประมาณนี้ครับ
ครับโอเคครับ ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับ